มาแล้วค่ะมาแล้ว FC พิ้งค์พลอยประภาวดี ล่าสุดที่กองถ่ายละครเรื่องแผนลวงบ่วงมารยา พระเอกของเรื่องอย่างหนุ่มธันวา ก็ได้โพสต์คลิปคู่พิ้งค์พลอย ลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแท็กนางเอกสุดฮอตอย่างพิ้งค์พลอยด้วยล่ะค่ะ แต่ งานนี้มีพระเอกคนเดิมของสาวพิ้งค์พลอย อย่างหนุ่มแบงค์อาทิตย์ เข้ามาคอมเมนต์อีโมจิหน้าร้องไห้ด้วยนะคะ ทำเอา FC แซวกันค่ะว่าคิดถึงน้องพาลัยของพี่ศิวาใช่ไหมล่ะ ก็คู่นี้เขาเคยเป็นพระนางร่วมกันนี่คะแซวขำๆนะ